โอเคตอนนี้พาพี่ทัศนีนะคะ
มาซันตาซันตาแม่ทะเลค่ะ อีกห้านาทีห้าชั่วโมงก็ถึงซันฟราน
เหมาะ เอาสาดปูตรงนี้นะแม่เอาเสื่อมาปู เอาตรงนี้นี่แม่ตรงนี้ดีกว่า ตอนนี้พาคุณแม่ชีสัญจร ไม่ขึ้นค่ะไม่ขึ้น <laughs> เดี๋ยวโดนด่า
หอยแม่จะบวชยังไงวะ
แล้วแล้วโดนด่าว่าแม่ชี
เดี๋ยวโดนด่าไอ้แม่ชีเออคือไปอยู่วัดว่าเสร็จแล้วนะเอาสาดปู
เออ แม่ชีบวชยังไงค่ำมืดป่านนี้ยังไม่กลับกุฏิ <laughs> เออได้ยินหรือเปล่าแบบ
โดนแน่
ค่ำมืดอย่างนี้ยังไม่กลับกุฏิแน่นอน
พี่ทัศนีนั่งตรงนี้พี่จะได้แฟตอากาศดี
อ๋อเหรอคะ
มานั่งกินถั่วนี่ถึง
เดี๋ยวแล้ว
กินถั่วโลดถึงจะตดก็ไม่มีใครเหม็นหรอกเพราะว่ามัน <laughs>
ค่ะ มันทะเลมันเย็นน้องรักทะเลมันเย็น
อ่า โอเค ได้ยินเสียง
เอามาคนเดียว
อันนั้นเรือป่ะที่ที่เขาห้ามเล่นน้ำเรือ
อ่ะนั่ง เอาเอาถั่วมากิน
มีตกปลาเอาไหมนั่งค่ะนั่ง
ปกติ นั่ง อือหือ
ๆต้องเอาไปตรงนั้นเลย
มีสองอัน
ไม่ได้เอามาเอามาเดียวเอง
ไม่เป็นไรแม่
นั่นสิ
<coughs> ถือไว้เดี๋ยวหนูไปเอามาให้
ธรรมชาติค่ะ
ถือไว้เด้อ
สวยไหมคะ
โอ้ยต้องไปไดเอทละ หนักเหลือเกินตัวฉัน
เหมือนกัน เหมือนกันเหมือนกัน
ทะเลค่ะโอ้ยสวยเลย
โอ้โห เลยไปตั้ง
ไปย่างไปไกลแล้วเนี่ย
เห็นเห็นเห็น เอาหันหน้ามาทางนี้
ทะเลค่ะ
Hi ซันตาบาบารา
ซันตาบาบาค่ะ
ซันตาบาบา
ซันตาบาบาค่ะ
ซันตาบาบาค่ะซันตาบาบาค่ะ
ซันตาบาบา ไหนถั่ว
ทะเลค่ะทะเล เจอผักเจอหนมเจอแหน แต่ไม่เจอไม่เจอเพชรพลอยบ้าง
ยาก
ทะเลกำลังสวยค่ะ
ทะเลน้ำมาแม่ทะเลนะ
กำลัง ตะวันกำลังตกดินค่ะที่ซันตาบาบารา
โอเชียนแปซิฟิกค่ะ โอเชียนแปซิฟิกค่ะทะเลค่ะ อีกห้านาทีอีกห้าชั่วโมงก็ถึงซานฟรานซิสโกแล้วค่ะ นี่ประมาณเวลาแล้ว ตอนตอนแล้วน้ำเลยที่ น้ำสีได้แม่น้ำสกปรกนะ เห็นไหมเห็นไหม เห็นมากเลยแต่จริง ๆ เลย
ทุกคนเห็น เห็นทะเล อากาศดีมากวันนี้มาเที่ยวทะเลกัน
อากาศดีค่ะ
อากาศ เย็นสบาย
มีสุขค่ะ ดูน้องแหม่มที่ไม่หนาวเลยแหม่ม ไม่หนาวเลยน้องรัก
จำนั้นเป่าอยู่ว่านะรักเจกันน่ะเด้อบ่ต้องมาดอกซิต้าบาบาร่าน่ะจนขอย้ายเฮือนสามเฮือนน่ะเจ้ายังบ่มาเลย ตัวไหนดีตรงนี้ดีไหม
ตัวนี้ก็ได้ค่ะ
โอ้เสือเสือน้อยนี่เข้าท่าดีเนาะ เข้าท่า
ของเวียดนามใช่ไหม
ไม่รู้จริงอย่างเวียดนามไม่ใช่ก็ไม่รู้ซื้อมาไม่ใส่เงี้ยก็ซื้อมา
ของเวียดนาม
เออเข้าใจเข้าใจซื้อมาเนาะ
ทิ้งในรถเนี่ยเวลาเป็นท่าพนมก็นั่งก็กินกันข้าวกันอะไรเงี้ย
โอ้ยสะอ่อนดอกไม้ดิ
คนไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
นานๆดอก
เช้าเปลี่ยนสีบ่ายเปลี่ยนสีเย็นเปลี่ยนสีนะคะวันนี้สามสีวันนี้วันนี้หก วันนี้วันนี้เก้าสีค่ะวันนี้เก้าสีแล้วค่ะวันนี้นะคะ
นาน นานนานดอก เออหันหลังมาสิคะหันหลัง
โกรธค่ะต้องนำมาโชว์ตัวเดี๋ยวเขาจะสวยขึ้นมาอีหล่ะดูดิคะน้องแหม่มพิวดีค่ะดูสิสวยไหมคะ
หันหลัง
หนาว
ดูดิคะสวยไหมคะนางแบบวิถีวัฏจักรค่ะวันนี้ค่ะรับเชิญนะคะ
ก็พินาการจากคุณพี่ทัศนีค่ะปกติจะเห็นแต่นางนุพถุง
ดูคะ ค่ะ
อ่ะ
วันนี้คุณพี่ทัศนี
หันหลังมาให้ดูสิคะ
สวยนะเนี่ยชุดนี้
หันหลังมาดูสิคะ
เวอร์ชั่นแบบ
ค่ะ
ลายดอก
คุณทัศนีหัน
สวยค่ะ
อยากจะบอกว่า
หลังมาสิ
น้องใส่เสื้อลายใช้ไรจึงน้อยชมดู
โอ้พี่เสรีตอนนี้เป็นโรคโคโรนาอยู่ตอนนี้
อย่าเราอยู่เพลงเรามาร้อง เป็นน้องน้อยบอกสวยจังดอกไม้นะไม่ใช่
ค่ะ
หันข้างหันข้างหลังมาสิคะ
เอ้ยพี่เนยพี่ลำไยเอ้ยพี่พิกกี้รับเด็ก
ได้ยิน
คิดถึงนะคะทุกท่านค่ะ
พี่
วันหลังมานะคะกรุณามาส่งสายตรงมาหาจิตนี่มารับเลยค่ะมาส่งบ้านน้องแหม่มดีนะคะนะคะ
พี่พี่ก้อยสตาร์ภารกิจ เราเยี่ยมยาม
ดีมีความสุขค่ะ น้องก็ต้อนรับดีกับข้าวน้องทำ ทำเองล้างเองกินหมดเลยค่ะ
ปกติ
อือฮึ
ไปไปที่บ้านที่เป็นคนทำ
ก็
เนาะ
กินได้ค่ะเพราะพี่เป็นคนกินง่ายแค่นั้นป้าเนี่ยพี่ก็อยู่ได้แล้วค่ะทานง่ายกินง่ายอยู่ง่าย
ไม่รู้เห
อะไรนะ
ค่ะ
รอเจ้าของบ้านเนี่ย
อะไรนะข้าวเหนียวอะไรนะข้าวเหนียวอะไรนะ
ข้าวเหนียวจิ้มแจ่วก็อยู่ได้แล้วค่ะ
<laughs>
แน่นอน
เดียวค่ะ
หนูน่ะหัวใหญ่หนูเรียกข้าวเหนียว
ยื งยืงข้าวเหนียวอ่ะสัน
เอียงก็
วันนี้จะนอน
ยืงข้าวเหนียว
แม่ชียืนเข้า ยืนเข้าเดียววันนี้เขาคือเขาเฟิร์ส
อะไรอะไรก่อนนะ
ยืงข้าวเหนียว
ค่ะ
โอ
ยืนข้าวเหนียว้นะแม่
ยืงข้าวเหนียวอ่ะนะ
แม่แม่ชีแม่ชีประนอม
น้องน้องน้องอ่ะแม่แม่เต่าแฟนคุณธีระเขาดูอยู่อ่ะทักทายน้อง
โนไม่ชี ค่ะ โอ้ละค่ะน้องสาวค่ะว่าไงจ๊ะต้องรักค่ะ
น้อง น้องแพท น้องแพทอืม
ค่ะน้อง
งาม น้องแพทบอกคืองามแท้
จริงหรือน้องแพทสวยไหมจ๊ะต้องรัก มาทะเลจ้าวันนี้จะมาปล่อยความแก่หน่อยค่ะ
ไม่เห็นดอกแก่ตัวไหนหน้าพี่อะตึงจะตายไม่มีรอยย่นเลย
สวย ปล่อยความสวย โอ้ละค่ะ
กระจกสะบอกข้ามาเถิดใครสวยเลิศในปัตตภี
อุ้ยแต่ถ้าสวยจริงด้วยนะคะเนี่ย
เราไม่ได้พูดเล่น
อ้าสวยจริงนะคะอุ้ยสวยจริงนะคะเนี่ยอุ้ยสวยจริงนะดอกไม้ดิคะเห็นดอกไม้ก็
ก็สวย
ดอกไม้ข้างหลัง
ดอกไม้ก็ให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะดอกไม้
บอกพี่จันซิพี่จันโทรศัพท์ตอนนี้มันไม่ว่างรับสาย
พี่จันขาวันนี้น้องไม่รับไม่รักไม่ว่างโทรศัพท์นะคะพอน้องมาทะเลทรายค่ะคุณพี่เอามาทะเลนะคะคุณพี่เดี๋ยวโทรกลับนะคะหลังจาก after midnight นะคะคุณพี่น้องว่างช่วงเย็นค่ะต้องไม่ว่างช่วงเย็นค่ะ
ขอบ ขอบคุณ เดี๋ยว
นะคะ
ขอบคุณเอ่อมงมงมงกุฎดอกไม้ของของพี่พัชราเนี่ยให้มาเนี่ย
จะโทรมาสองครั้งไม่โทรไป ไม่ได้โทร ค่ะดอกไม้พิพัชรานะคะดอกไม้คุณพี่ขาดูสิน้องสวยไหมคะคุณพี่พัชรา
ก็บอกว่า
นะคะ
ดี อะไรเนี่ย ตื่นยังอะไรเนี่ย หูเลยเปล่าจ้ะพี่ อะไรเนี่ย
ถึง
อะไรอ่านก็บ่ออก
พัดเหรอ
ดึง ดึงยันหูเลยหมายความว่ายังไงจะไม่เต่า
ดอกไม้อ่ะดอกไม้นะ
โอ้
ด้านหัวเลย
ไอไม่รู้จะชมดอกไม้หรือชมหน้าหรือจะชมชุดมันสวยทั้งหมด เนี่ย
นะขอบคุณค่ะ
ปกติคุณผู้ชมไม่เคยเห็นเลยนะ
สวัสดีค่ะ
นึกว่านกหงส์หยก
พรุ่งนี้ใส่ชุดนะคะพรุ่งนี้ชุดค่ะ ค่ะวันนี้จะทำซัมโก้ค่ะวันนี้ค่ะ
วันนี้พาพี่ทัศนีมาปลดปล่อยเพราะว่าปกติคุณพี่ใจบุญมีแต่ทำกับข้าวไปวัดสามสี่วัดนะ
ไม่เคยใช่มาทำไปวัดมันจะไม่ว่างนาทีค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณที่มามาเยี่ยมวันเสาร์
วันนี้ก็เลยมามีความสุขค่ะ
ที่หนูรออะไรรู้ไหมพี่ดูบรรยากาศกูรอให้ทุกคนกลับบ้านก่อน เราจะได้แบบไม่มีใครไงไม่ต้องใส่หน้ากาก you know you know อืม
สวยค่ะ ดูทะเลสิคะไม่หลับไหลนะคะตื่นตลอดเวลา
อีนี่กินถั่วนะระวังตดนะ
ทีนี้ค่ะขึ้นก่อนกัน
อันขอบคุณแฟนๆเพิ่นว่าเบิ่งหมอลำอยู่พระธาตุพนมก็มีอันมีไปฮื้อแต่ว่ามามาเที่ยวทะเลนี่มีแต่ถั่วนะคะเดี๋ยวขอดูหน้าตาถั่วหน่อยสิ
เอาละค่ะ มีถั่วต้มค่ะกรุณาโชว์ถั่วต้มเลยค่ะ นี่นะคะถั่วต้มมานั่งรับประทานตอน
อ่า น้องน้องน้องแพทบอกว่านกแก้ว พี่ นกแก้ว
น้องพระจ๋าถั่วต้มมากินที่แต่นี่ค่ะนะคะถั่วต้มค่ะ นี่ค่ะถั่วต้มค่ะรับประทานตรงริมชายหาดน่ารักน่ารักมีความสุขที่สุดเลยค่ะ ของแห้งทานง่ายไม่ไม่ไม่เปื้อนมือค่ะ
แล้วไม่ตดด้วย
ไม่เปื้อนไม่เปิดไม่เปื้อนค่ะแล้วก็มีความสุขค่ะ
ไม่ตดด้วย
นะคะ
ไม่ตด
อุ้ยชอบค่ะ
อืมอร่อย
อร่อย
วันนี้เราได้มีโอกาสพาพระสงฆ์ไป ไปทัศนาจรเกี่ยวกับ
ค่ะหลายแห่งวันนี้จ้ะ
โบราณ
ค่ะ
ของเมืองดาสนะคะแม่นะ
ใช่
ปักเน่า
ความสุขค่ะ
อืม
อืมเห็นกระโปรงพี่ป่ะจ๊ะ ดูสิคะ
สวยจังซื้อมาจากทำไมผอมจังอ่ะ
คะ
เออใส่อย่างนี้แล้วผอม
อืม
สวยไหมคะ สวยไหมคะขอบคุณค่ะ
ใส่แล้วผอม
พอแล้วค่ะเดี๋ยวท่านเบื่อ
อ่านั่ง
เดี๋ยวท่านเบื่อ
นั่ง อืม พระอาทิตย์ตกดินแล้ว
นี่ค่ะสามเบอร์ที่จับที่เสียบผมหนาน้องรัก
เอาน้องแพทบอกว่าเอาแว่นไหมจัดมาแว่นอยู่ไหน <laughs> แว่นแว่นแดงอยู่กระเป๋า
แว่นอยู่ในรถค่ะ ในรถค่ะ
โอ้ย
ในรถโอ้ยกระเป๋าแม่แว่นแดงไหมเอาแว่นแดงหน่อยแม่แว่นแดงแม่แว่นแดง
จัดให้แฟนคลับนะเขาบอกใส่แว่นเอาแว่นไหมเขาว่าอย่าท้านะ
เอาแว่นเอาแว่นแดงแดงค่ะ
อย่าท้านะ
แว่นแดงแว่นแดง
นางมีแว่นแดงนะ
นี่ค่ะคุณแม่
อาคุณผู้ชมน้องบ้านขาขอมา
ปวดฟันนะคะเนี่ย
จัดให้
นี่ค่ะแว่นแดงถูกใจค่ะ
ขอมา
น้องแพทย์หนูสวยไหมคะ น้องแพทพี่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 เทศนีสวยไหมคะน้องรัก ดูสิคะสวยไหมคะ
ขออะไรคะคุณผู้ชมทางบ้านแว่นตาก็ไปแล้วขออะไรคะ
ขออะไรคะคุณ
ขออะไรได้แต่ห้ามขอโทพีชนะ
ขออะไรคะนี่แว่นตา
พี่แล้วก็ขอทูพีชน่ะให้ได้ได้ป่ะ
ไม่ได้ค่ะเพราะแก่แล้วค่ะมันไม่
ไม่ได้เนาะ
ของหวงบอกของหวง
อ่ามันมันมีมันมีไม่มีทรงไม่รูปร่างแล้วค่ะมันมี หาเอวไม่เจอแล้วค่ะน้องเอ้ย สวยไหมคะดูสิคะหืมดูสิคะสวยไหมคะ
เหมือนเด็กน้อยสิบแปดเนาะ
คะ
เหมือนเด็กสิบแปด
ขอบคุณค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ เจอกันนะคะอู้ทะเลงามเลยเลยทะเลสวยจังเลยน้องรักเอ้ยสดใส ร่าเริงทะเล
น้องปูสวัสดีจ้า เป็นห้องบนละไม่ไง โอเคนะ เราจะถ่ายรูปกันละ bye bye thank you for watching
บายค่ะบายบายค่ะบายบายค่ะ
bye bye ดูบรรยากาศนะคะ คึมคึมซึมซึมฟังเสียงทะเล ทะเลไม่เคยหลับไหลน้องมินินดากินฮอดเด้อพี่ลำไยกินฮอดเด้อน้องมินินดากินฮอดทุกคนเด้อ
คิดถึงนะคะ
bye.